ห้องน้ำจ้ะ อืม ตรงนี้แม่นบ่ พื้นไม้สิบ่ สิบ่เสมอมันที่นี่เขาก็สิมีอ่าเขาสิไปเฮ็ดอ่าพื้นข้างล่างหมายถึงว่าเขาสิเฮ็ดเฮ็ดเสาปูนเสาปูนขึ้นหลังจากนั้นเขาก็สิเฮ็ดพื้นไม้ใหม่เพราะว่าพื้นไม้มันบ่ตรงจ้ะเขาเอาแนวรองไว้ นี่ หลังจากนั้นอันนี้เขาก็ตั้งแล้วเปิดน้ำได้แล้วเด้เปิดน้ำได้แล้ว เปิดน้ำได้แล้วเขาสิให้มันใส่ได้ก่อนคริสต์มาสจ้ะเพราะว่า เขาสิไปเฮ็ดห้องน้ำห้องนั้นแต่ว่าน้องก็บ่ทันได้อยากใส่เนาะเพราะว่ามันบ่ทันได้เรียบร้อยเขาสิบ่ทันได้ทาสีให้ เขาบ่ทันได้เฮ็ดหยังให้ไฟก็บ่ทันได้เรียบร้อย แต่ว่าเราสามารถเข้าห้องน้ำได้คันปวดท้องสองคนเราสามารถเฮ็ดได้ ชักโครกเราก็ใส่ได้แล้วจ้ะ ถ่ายหนักถ่ายเบาเยี่ยวได้สบายแล้วอยู่นี่อ่ามันสิเป็นระบบใหม่สิบ่คือระบบเก่าเนาะมันสิบ่มีอิหยังก็มันสิบ่มีขอบ ปกติแล้วชักโครกมันสิมีขอบแม่นบ่แต่ว่านี่บ่มีขอบจ้ะ ทำความสะอาดง่ายเสร็จง่าย เนาะ หลังจากนั้นมันก็สิ อันเก่าของน้องมันสิตกปึ๊กมันสิดังปึ๊กอันนี้เฮาปล่อยมันไปเลยจังซี่นี่แหละจ้ะสถานการณ์ก็บ่มีหยังหลายหน้าต่าง เฮาบ่ทันได้ตกลงกันอยู่บ่ทันได้แล้วจ้ะเรื่องหน้าต่างแล้วน้องสิเข้าพาไปเบิ่งข้างนอกข้างนอกมีความคืบหน้าไปหลายแล้วมาเบิ่งจ้ะ โอเคน้องสิพาไปเบิ่งข้างนอก มองนี้มองนี้ก็บ่มีหยังจ้าตั้งแต่ว่า สิให้เขามาใส่อันนี้ให้ใหม่นี่ นี่มาเบิ่ง อืม อันสีแดงๆแม่นบ่ อันสีแดงๆมันบ่พอบัดที่นี่เฮาก็เลยต้องสิได้สั่งใหม่เฮาต้องใส่เบิดเฮ็ดแบบนี้บ่ได้จ้าเพราะว่า ห้องนี้มันหนาวเพราะว่ามันอยู่หลังสุดแม่นบ่ล่ะการเฮ็ดบ้านยากยากจ้าอยู่นิวซีแลนด์เพราะว่าเฮาเฮ็ดอันนี้เสร็จแล้วคนก็ต้องมาตรวจ เฮ็ดอันนี้เสร็จแล้วคนก็ต้องมาตรวจรายละเอียดหลายเพราะว่าประเทศนิวซีแลนด์เฮาสร้างบ้านมันต้องได้มาตรฐานเพราะว่าแผ่นดินมันไหวจ้าอยู่นี่เนาะการสร้างบ้านใหม่ก็สิบ่ยากคือจังตกแต่งภายในตกแต่งแบบนี้จ้ะมันยากเพราะว่าเฮาต้องเสริมมันมันสิเฮ็ดยากกว่าสร้างใหม่เนาะมาเบิ่งข้างนอก ติด ติดจ้ามันติดติด นี่เด้ ไปแล้วนี่เด้จ้าเห็นบ่ ไปเดี๋ยวต่อไปสิให้สามีอธิบายเด้อบัดที่นี่เด้อ
เสานี้จะเป็นเสา
ที่เขามาตรวจ
ที่เข้ามาตรวจเพราะว่ามันต้องเลือกมันต้องเลือกเพราะว่า คำว่าอืม มันน่าจะไม่มีเหตุผลมากเพราะว่ามันมัน แต่ แต่โคลบนี่ต้องมีอ่าโคลบแข็งแรงสุดจะเป็นโคลบนี้แต่มัน มันจะไม่มีอ่าน้ำหนักมากแต่แต่มาตรฐานว่าอันนี้จะเป็นโคลบ
รอคนมาตรวจนานสองอาทิตย์
โคลบแข็งแรงสุดจะเป็นโคลบนี้ จากนั้นเข้าปูอันนี้วันนี้
ตรงนี้จะเป็นอะไรบอกท่านผู้ชมหน่อยตรงนี้จะเป็นเต็กตรงนี้จะเป็นสนาม
จากนั้นบันไดจากที่นี่ จากนั้น เพื่อนหลังจากนั้นบันไดอีกอันนึงที่นี่จะเป็น บุญ มันจะเป็นไปหนึ่งสเต็ปข้างล่างหลังจากนั้นจะตากผ้าที่นี่หน้าต่างนี้จะขึ้น หน้าต่างนี้จะเป็น
จะลง
จะลง อันนั้นจะเป็นสนามสนามหญ้าตรงกับ ตรงกับเพื่อนนี่ ก่อนเราจะมีประตูที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาจะย้ายมันอยู่ที่ที่ที่นู่น
เอาแค่ประตูเดียวพอ
ประตูเดียวพอ yeah. พรุ่งนี้เขาจะมาตรวจน้ำนี่หลังจากนั้นเขาจะคลุม
ประตูจ้า
อ่า
ประตูเลื่อนสิเป็นมุมนี่ไปมุมนั่น
แต่จะจะเปิดจากมุมนี้
มันจะเปิดมุมนี่
yes
สิมามุมนี่ไปมุมนั่น
yeah
หลังจากนั้นนี่แหละเขาเถียงกัน <laughs> เถียงกันว่าเสียประตูพับขั้นประตูพับมันสิล้ม จ้าขึ้นมาหมองนี่เขากับเปิดหลังจากนั้นเขากับเข่า มองนี่ปุ๊บเป็นบ่ มองนี่ก็สิเป็นประตูเลื่อน
ใหญ่
ใหญ่เลยจ้ะ ประตูเลื่อนจากมองหันเลยนั่น ถึงมองนี่เลยนี่
Yep
ประตูเลื่อน เลื่อนไปเลยจ้ะสามแผ่นติสามแผ่นประตูเลื่อนไปมองหันอันนี้ก็เป็นประตูเลื่อนมาทางนี้
สามแผ่น สองแผ่นสองแผ่นมันจะเปิดครึ่งหมดสามแผ่นมันจะเปิดสองแผ่นจะจะพับกับแผ่นสุดท้าย
อันนี้สองแผ่น อืม นั่นแหละจ้ะประมาณนี้แหละ มันที่นี่อ่ากับบ่มีหยังเนาะเดี๋ยวน้องสิเฮ็ดให้เบิ่งมื้ออื่นว่าคืบหน้าไปจั่งใดมื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนแต่ว่าน้องสิเฮ็ดอัดเป็นวิดีโอไว้พี่ๆเบิ่งว่าคืบหน้ามื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจากใจค่ะบ๊ายบายอันนี้จ้ะ เขาก็สิเฮ็ดต่อกันมาเพราะว่าเขาต้องอ่า เขาต้องสั่งไม้ พร้อมกันประมาณนี้ล่ะ นี่แหละจ้ะ เนาะ อากาศจ้ะ สูงอย่างมันอยู่สูงอยู่สูง ต้องปีนขึ้นไปเอา อันนี้สิเป็นมันแก่เหรอเด้นี่ แก่เหรอจ้ะเอาไว้ถ้าเอาแนวตุ้มแก่กับแก่ อันนี้อ่อนๆซุ้มแก่กับแก่ อยู่สูงขึ้นไปแห้งแห้งแห้งหลาย วันที่นี่ท่านอันนี้เบิดแล้ว ก็สิปลูกบักทั่วจ้ะแต่ว่าต้องถาซะก่อนเพราะว่า มันยังมีดอกอยู่เห็นเด้ บ่กล้าเด็ดสิเนี่ย ยังมีดอกอยู่ต้องสิขึ้นไปข้างพุ่นยัน นี่เด้ดอกมัน แต่ว่าซุ่มตายก็ตายแล้วเด้ นี่มันสิตายแล้วจ้ะ ต้นหอมก็สิได้มาลิใบออกแต่ว่าบ่ได้มีเวลาลิลิลิใบออกปานใดดอกจ้า <coughs> นี่ ลิออกบ่ได้มีเวลาเฮ็ดเฮ็ดสวนจ้ะมื้อนี้น้องมาเฮ็ดแป๊บนึงหลังจากนั้นสร้างเพิ่นมา สร้างเพิ่นมาเฮ็ดบ้านมาเฮ็ดเรือนอาทิตย์หน้าเพิ่นก็สิ ก็สิบ่มาเฮ็ดแล้วจ้ะอาทิตย์หน้าเขาก็สิปิดแล้ว บ่แน่บางเที่ยน้องก็สิไปหาย่าจังซี้นะเพราะว่าไปไปก่อนคริสต์มาสก็ถ้าเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใดว่า สามีอ่ะ ยุ่งกับงานบ่จังซี้นะน้องก็ถ้าเบิ่งว่าวันหยุดแต่ว่าเด็กน้อยปิดโรงเรียนแล้วเด้โทมัสกับจูเลียปิดโรงเรียนแล้ว หลังจากนั้น น้องก็สิท่าสร้าง ท่าสร้างว่าสร้างหยุดมื้อใดเพราะว่าคันสร้างมาเฮ็ดเรือนเราก็เฮ็ดหยังบ่ได้เราต้องรอเขามันเสร็จมื้อนี้เขาก็มาแป๊บๆนึงจังซี้นะ อันนี้ก็ พู้นล่ะหญ้าเต็มเลยจ้าพู้นล่ะแต่ว่าหญ้าอันนี้มันมันทำความสะอาดบ่ยากดอกแป๊บเดียวเอาเนี้ยขุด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 อันนี้เอาอันนี้ ผักอ่าผักเคี้ยวนี่แม่นบ่เอาไปเฮ็ดจังไดกิน เอาไปแกงอ่อมใส่ไก่แซ่บแซ่บจ้านี่สิบอกให้แต่ว่าเราต้องลิมันออกเรื่อยๆน้องบ่ได้มาลิมัน เดี๋ยวสิขึ้นไป เราก็สิเฮ็ดสวนพู้นล่ะหญ้าเต็มทีบอยู่ กระเทียมก็หลายอุ้ยระเบิ่งเนี่ยพู้นล่ะ
อ่าฮะก็
ดกดกพู้นล่ะนั่นบ้านแขกจ้า
ก็
อัน เด็กน้อยมหาวิทยาลัยเขาหัวก็จบ จบอ่า จบ
จบแล้ว ลูกสาวโคอ่าผักสำหรับอ่า
อ๋อสลัดโอเค
ทาโค yeah.
อืม บ้านแขก มีนักศึกษานักเรียนมหาวิทยาลัยมามา มาพักอยู่บันที่นี่เขารับปริญญาแล้วแล้วแล้วมือมือวานนี่จ้ะเขารับปริญญา เดวิดสามีน้องก็เรียนคือกันเรียนเกี่ยวกับ
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจตั้งแต่ว่าเราบ่ไปรับปริญญาเพราะว่ามันบ่ได้สำคัญอีหยังมากมายเพราะว่าบ้านเรารับปริญญาเราต้องไปแม่นบ่แต่ว่าอยู่นี่คันเราบ่ไปรับเขาก็สิส่ง certificate มาให้เรา ไม่เฮาอยู่บ้านก็ได้เป็นใบจบจังซี้นะเขาเขาสิถามเขาบอกว่า เจ้าสิไปเข้าพิธีหรือว่าเจ้าสิ
Okay.
รับให้เฮาส่งมาให้บ่ไปดีกว่าเนาะเดวิดปะ
Mm-hmm. Mm-hmm.
แล้วน้องสิพาขึ้นไปเบิ่งทางข้างบนจ้ะ นี่ล่ะเฮาก็ลีมันออกจ้ะลีมันออก อันน้อยๆนี่คือสิบ่ขึ้นอีกแล้วมั้งเนี่ย ปะ นี่ละประมาณนี้ละ จูเลียเฮ็ดกับข้าวจ้ามื้อนี้จูเลียทำกับข้าวจูเลียเฮ็ดอาหารฝรั่งอ้าว แล้วเบิ่ง เอาไปเฮ็ดแกงอ่อมใช่เป็นหยังล่ะเดวิดปะ อันนั้นอันนั้นเดี๋ยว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  อันนี้นี่ ดอกผักนี่เอาไปเฮ็ดกับตับนี่จ้าดอกผักนี่เดวิดมาเบิ่งดูนี่ ดอกผักจ้า นี่ ตัด นั่นอันนี้อันหนึ่งโอ้ยน้องคือเอาบ่ถึงว่าเดวิดคุณตัดให้หน่อย เนี่ยตัดมาเอออันนี้ อันนี้ดอกผักอ่ะเอาเอาอันนั้นให้หน่อย ตัดให้หน่อยค่ะ
อันไหน
นี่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 ดอกผักนี่ ตัด
อันที่มีดอก
เอออันที่เอาเฉพาะอันมีดอกนะ
That one.
เออตัดจำๆลึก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 
เออ
เออนั่นล่ะ นั่นอันสองอันอันนึงเอาไปผัดจ้ะแซ่บ อืม
That one.
เออนั่นแหละสอง อันเออเออนั่นสองอันเออนั่นล่ะ
That one. อ๋อสองอันอ๋อโอเค เออเออ
เออนั่นได้อยู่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  ได้อยู่อือฮะมา สองอัน บ้านเฮาเนาะเพิ่นสิขาย ขายแบบนี้ อยู่ตลาดนัด ห้าบาทจ้าห้าบาทไปซื้อหมูมาเอามาใส่เอามาผัดกับถั่วลันเตาเอามาใส่นี่จ้าผัดผัดตับแซ่บๆเด้ไปย่าง ผักสลัดงามงามเดวิดดูสินี่ นี่จ้าผักสลัดนี่ ผักสลัดเอาไว้ถ้ากินกับแป้งซะช่วงคริสต์มาสเฮาสิได้กินผักอยู่ดอกจ้าไปยัง บ่ได้เก็บแห้งเสียนะอุ้ยผู้ละเต็มอยู่เด้ ดกจ้า พูดล่ะ มีแต่อันงามๆจ้ะเดวิดอย่าทำ อืม สิได้ปลูกอันใหม่สันเด้ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บด้วยนี่ พูดล่ะจ้ะเบิ่งดู อ้าวนี่มันเหี่ยวเหรอตัวนี้ผู้ใดเนาะเด็ดมันนี่เนาะเหี่ยวเหรอจ้ะนี่ อืม อืม
อาหารเสร็จแล้ว
อ๋อไม่เสร็จเลย แป๊บเดียว ว่าเอามันมันเสียดายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันยังรู้บ่ มันสิแก่ก่อน มันจะบ่ได้กิน
Yeah.
อ๋อเด็ดเลยอ้วน ให้สามีช่วยจ้ะ เอาดีๆนะว่าเป็นภรรยาเดินเดินดีๆนะ
Mm. Belong.
เก็บยากอยู่เด้อ โอ้มันหลายนี่นี่ จูเลีย จูเลียบอกอาหารเสร็จแล้วอาหารเสร็จแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆจูเลียถ่าผักจ้ะเดี๋ยวย่างไปหั่นอีกจะข้าวกันนะ จูเลียรอผัก ใจเย็นๆใจเย็นๆ มันหลาย โอ้เย็นจัง
Yeah, mama.
ลิเอา อ่ะพอแล้ว
Mm-hmm.
นี่ไปขึ้นไป พูดก่อน อันนี้ผักจากสวนจ้ะ เดี๋ยวน้องสิไปเฮ็ดกับข้าวแล้วจูเลียถ่ากินข้าวจูเลียเฮ็ดอาหารฝรั่ง จูเลียเฮ็ด wrap จ้ะสิเป็น wrap สิใส่
Taco.
อ่าอ้อทาโค เสียนมีอ่ะนี่แหละจูเลียก็เลยว่าเก็บผักมาแน่ว่าซั่น คันอาหารฝรั่งจูเลียสิเป็นผู้เฮ็ดกับข้าวจ้ะน้องก็สิสบายไป แต่ว่าคันเฮ็ดอาหารไทยก็สิแม่นน้องจูเลียใหญ่แล้ว อาศัยได้แล้วจ้ะเนาะคลิปนี้น้องขอตัวก่อน เดี๋ยวน้องสิเฮ็ดอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆเรื่องบ้านจ้ะตั้งแต่ว่ามันสิบ่ทันได้แล้วดอกมันสิแล้วอยู่ปีหน้าพู้นล่ะอาทิตย์หน้าบ่รู้ว่าเขาสิเฮ็ดบ้านหรือบ่แต่ว่าคันเขาบ่เฮ็ดน้องก็สิไปหาย่าเดี๋ยวสิเฮ็ดบรรยากาศทะเลบ้านแม่ย่าให้เบิ่งคันน้องได้ไปเนาะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณจากใจเด้อบ๊ายบาย <laughs>